สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเยี่ยมบ้านลูกค้านะครับ ที่หมู่บ้านสารินปาร์ครัชดา 66 นะครับ หมู่บ้านสารินปาร์คนะครับ เข้าจาก ปากซอยรัชดา 66 เนี่ยประมาณ 1 กิโลนะครับก็จะถึงหมู่บ้านสารินปาร์คซึ่งเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ ก็คือเป็นบ้านหรู มีขนาดพื้นที่เยอะนะครับ และที่สำคัญนะครับมีรปภ 24 ชั่วโมงนะครับ บ้านที่จะพามาดูในวันนี้นะครับ มีขนาดที่ดิน 136 ตารางวานะครับ มีพื้นที่ใช้สอย 650 ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ บ้านสร้างในสไตล์โมเดิร์นนะครับ และหน้าบ้านสามารถจอดรถได้มากถึง 4 คันสบายๆเลยนะครับ โรงจอดรถนะครับ จะมีการทำหน้าบานสำหรับเก็บของนะครับ ประมาณ6 หน้าบานเลยถือว่าโหเยอะมากๆเลยนะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการฟังก์ชันเก็บของใช้งานเยอะๆนะครับ ผมว่าบ้านนี้ให้คำตอบที่ดีเลยนะครับ และด้านข้างนะครับจะมีการสร้างสระว่ายน้ำนะครับสำหรับออกกำลังกายนะครับ มีการติดเครื่องเจ็ตนะครับสำหรับว่ายออกกำลังกายได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่รอช้าเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่มีเพดานนะครับโอ้โหสูงมากๆผมว่าสูงเกิน 6 เมตรนะครับ และเรื่องแสงไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้มีกระจกนะครับ ถึงชั้น 2 ชั้น 3 เลยเพื่อจะให้แสงเข้ามาในบ้านนะครับ ดังนั้นตอบโจทย์เรื่องคนที่ต้องการบ้านที่มี High Ceiling เยอะๆนะครับ หลังนี้เยอะจริงกว้างจริงนะครับ เรามาดูฟังก์ชันครัวกันบ้างนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ มีส่วนของครัวฝรั่งเนี่ยนะครับ มี 3 ชั้นเลยนะครับ นี่ไม่ได้พูดโม้ๆนะครับ มีครัวพันที่ 3 ชั้นจริงๆนะครับ วัสดุที่เอามาใช้นะครับจะเป็น วัสดุหินกลอสนะครับ สีขาว ซึ่งเอามาใช้ทั้งครัวไทย ครัวฝรั่งนะครับ เคาน์เตอร์ต่างๆนะครับในส่วนนี้เป็นส่วนของที่วางตู้เย็นนะครับ ชั้นข้างล่างนะครับจะมี ห้องนอน1ห้องนอนนะครับ เป็นห้องใหญ่มากๆเลย เดินลึกเข้าไปก็จะมี walk-in closet นะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in นะครับ2จุด นะครับ1 2นะครับ ทุกห้องนอนนะครับจะมี walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำในตัวหมดนะครับ มี5ห้องนอนนะครับชั้นล่างจะมี1ห้องแล้วก็ชั้น2มี2ห้องชั้น3มี2ห้องนะครับ ใช้กระเบื้องดีมากเลยครับ เป็นกระเบื้องอิฐสีขาวเงานะครับ ไปดูต่อ นี้มาดูในส่วนของครัวนะครับ ครัวไทยมีขนาดที่ใช้ได้นะครับ มีการต่อเติม built-in ทั้งสองฝั่งเลยนะครับมีที่วางเตาแก๊สแล้วก็ฮูดดูดควันนะครับ และถ้า ควันเยอะนะครับมีการผัดหนักเราก็สามารถเปิดกระจกนะครับให้มีการระบายอากาศได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามตัวนี้ก็จะมีช่องว่างสำหรับวางตู้เย็นได้อีกเช่นกันนะครับ โอ้แต่ดูขนาดแล้วเนี่ยขนาด ที่วางใหญ่มากๆเลยนะครับสามารถวางแบบเป็นตู้เย็นบานคู่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำที่นี่นะครับจะมีความ กว้างนะครับประมาณ3เมตรนะครับยาวประมาณ 8.5 เมตร โอ้ลมเย็นจังนะครับ ลึกประมาณ 1.2 เมตรก็ประมาณหน้าอกนะครับ ความพิเศษก็คือจะมีส่วนของ เจ็ตนะครับที่สามารถที่จะสร้างแรงดันน้ำสามารถ ว่ายน้ำได้จริงนะครับ ชอบวิวมากๆเลยนะครับ ทั้ง 3 ชั้นนะครับ เป็นกระจกใสหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมองเห็น สระว่ายน้ำนะครับนะครับ เสร็จจากสระว่ายน้ำนะครับ ก็จะพามาดูในส่วนของลิฟต์นะครับ เป็นลิฟต์สีขาวนะครับ ซึ่งสามารถขึ้นได้ทั้ง 3 ชั้นเลย แต่วันนี้ผมคงไม่ได้ขึ้นนะครับ เพราะเขาไม่ได้เปิดนะครับ ต่อจากลิฟต์นะครับ นี่จะเป็นส่วนของ ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ตัวนี้ให้ความสำคัญกับสเปซห้องน้ำมากๆเลยนะครับ โอ้โห มีการ เล่นไฟฝ้าเพดานด้วยนะครับ เป็นห้องน้ำใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้น2นะครับ ชั้น2มีอะไรบ้าง ชั้น2จะมี2ห้องนอน 2ห้องน้ำนะครับ ทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็ ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ ที่นี่นะครับ ทุกๆชั้นเนี่ยนะครับ จะมีการ ทำเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็ทำช่องสำหรับใส่ ตู้เย็นนะครับ ชั้น3ก็มีแบบนี้นะครับ ให้ความสำคัญ กับเรื่องพื้นที่มากๆเลย เพราะพื้นที่ใช้สอยที่นี่เยอะนะครับ นอกจากจะมีห้องนอนแล้วเนี่ย ก่อนจะเข้าห้องนอนผมจะพาไปดูในส่วนของ living room นะครับ โอ้โห จะเป็นโซนที่กว้างๆเลยนะครับ กว้างจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้สามารถจะทำห้องนะครับ ใหญ่ๆได้ห้องหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็วางเป็นที่วางทีวีนะครับ นี่เป็นส่วนของโซนรับแขกที่ใหญ่กว่าห้องรับแขกข้างล่างอีกนะครับ ใหญ่ไหมฮะ ใหญ่จริงจังนะครับ ตัวนี้ส่วนของ High Ceiling ชั้น1กับชั้น2นะครับ สูงมากๆเลยนะครับ ผมว่าความสูงเนี่ยน่าจะประมาณ8เมตรได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนแรกของชั้น2นะครับ ชั้น2นะครับถ้าเราขี้เกียจนะครับ <laughs> ก็จะมีลิฟต์ให้เรียบร้อยเลยนะครับข้างๆกับเคาน์เตอร์นะครับ ชั้น3ก็มีแบบนี้เหมือนกันนะครับ ห้องแรกของชั้น2นะครับ ก็เป็นห้องกว้างๆนะครับ นะครับ นี่เป็นส่วนของห้องนอนนะครับก็ วางเตียงนะครับ แล้วก็สามารถดูทีวีได้นะครับ แล้วก็ walk-in closet นะครับ ทุกห้องจะมี walk-in closet แบบนี้หมดเลยนะครับก็คือจะเป็นแนวสองฝั่ง เป็น ตู้เสื้อผ้า built-in นะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ บ้านทุกห้องจะเป็นโทน temporary modern แบบนี้หมดเลยนะครับ ฝักบัวเป็นแบบ rain shower นะครับเป็นอย่างนี้ทุกห้องเลยนะครับ ผมจะพาไปดูให้ทั่วๆนะครับ ห้องนอน2ของชั้น2ห้องนี้ ขออนุญาตนะครับ โอ้เป็นห้องกว้างๆนะครับ ห้อง master อยู่ชั้น3นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ master เป็นบ้านที่กระจกเยอะนะครับ <laughs> ตัวนี้จะมีในส่วนของนี่ เคาน์เตอร์ แล้วเป็นตู้เสื้อผ้า built-in แบบเข้ามุมอย่างนี้เลยนะครับ สวยครับสวยมีความใหม่มากๆเลยนะครับเพราะบ้านยังไม่มีการอยู่ เสร็จจากชั้น2แล้ว เดี๋ยวเราไปดูชั้น3กันต่อนะครับ บันไดที่นี่แข็งแรงดีนะครับเดินไม่มีเสียง นะครับแน่นดีก่อสร้างดีมากครับที่นี่ ชั้น 3จะคล้ายกันนะครับคล้ายชั้น 2 ก็คือนี่เป็นลิฟต์ขึ้นมาชั้น 3 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์นะมีทุกชั้นเลยนะครับมีที่วางตู้เย็นด้วยนะครับ ทุกห้องก็จะมีห้องเก็บของแบบนี้ชั้น 2 ก็มีห้องเก็บของแบบนี้นะครับ สำหรับวาง พวกกระเป๋าเดินทางนะครับ ถือว่ากำลังดีครับ ห้องแรกของชั้น 3 นะครับ ยังไม่ใช่ห้อง master นะครับ มีการทำ built-in ครบนะครับสองฝั่งนะครับ ห้องน้ำห้องนี้เปลี่ยนโทนเป็นกระเบื้องลายนะครับ ตอนนี้กำลังฮิตเลย โอเค ไปดูกันต่อ เดี๋ยวจะไปดูห้องสุดท้ายซึ่งเป็นห้อง master ของที่นี่แล้วนะครับ โอ้ ใหญ่มากเลยครับ เป็นห้องใหญ่ๆกว้างๆสูงๆนะครับ หน้าห้องมีระเบียงนะครับ โอ้ ระเบียงใหญ่มากครับ ปาร์ตี้ได้เลย <laughs> ในหมู่บ้านสารินปาร์ครัชดา 66 เนี่ย จะเป็นหมู่บ้านที่ทุกหลังใหญ่หมดเลยนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็หลังเราเป็นหลังที่ผมว่าโมเดิร์นที่สุดแล้วล่ะนะครับ โมเดิร์นแล้วก็ใหม่ที่สุดนะครับ ถือว่าเป็นแบบ มุมนั่งเล่นนะครับ ที่ใหญ่ๆมากินกาแฟนะครับ ต่อครับ ในส่วนต่อมานะครับโอ้โห ให้ space ของ Walk-in Closet เยอะเลยนะครับ บอกว่าใหญ่มากๆนะครับ ด้วยความที่เป็นห้อง master นะครับ อ่างล้างหน้าเป็นอ่าง His and Her ของ American Standard ใหญ่ๆเลยนะครับ 2 อ่างนะครับ ผมพาไปดู Walk-in Closet ต่อนะครับ ตั้งแต่เราเดินเข้ามานะครับ Walk-in Closet ก็จะมีการต่อออกไปอีกห้องหนึ่งเลยนะครับ โอ้ที่เราเห็นขาวๆนี้ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ จะมีเป็นบานคู่แบบนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 นะ <laughs> ฝั่งนี้อีก 6 นะครับ รวมเป็น 12 ตู้นะครับ เก็บของนะครับ สะใจเลยนะครับ